สวัสดีครับ ผมนายชามิ่งนะ Fairychin วันนี้มาเจอกับผมนะคะ วันนี้ผมจะเป็นพิธีกรคู่กับหมอมิเชอรี่ครับ แต่ผมอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยตลอดคลิปนะคะ
Okay.
เพราะว่าวันนี้ผมออกมาวิ่งเล่นข้างนอก ก็ขอเวลาผมไปวิ่งเล่นนิดนึงนะครับ ส่วนหัวข้อวันนี้จะเป็นอะไร มาพบกับหมอมิเชอรี่ดีกว่านะครับ สวัสดีค่ะ จริงๆวันนี้ตั้งใจจะไม่เอาลูกๆออกมาเปิดตัว แต่ว่ามันเหมือนกลายเป็น signature ไปแล้วเนอะก็เรียกว่าเป็นช่วงอวดของละกัน <laughs> เพราะว่าชินชิล่าถูกคลิปเนี่ย เราก็จะได้มาอวดเด็กๆกันตอนเปิดตัวเนี่ยแหละค่ะ ตัวนี้เป็นนายชาร์มิ่งนะคะ ชื่อชาร์มิ่งก็คือแบบเขาหล่อแหละนะ ตัวนี้เป็น Black Velvet Angora นะคะ พูดผิด Brown Velvet Angora นะคะ หน้าสวยมากตัวนี้ แล้วก็ละมุน แล้วก็นิสัยดีมากๆจริงๆ ใช่ไหม เนี่ยเรียบร้อยมากๆค่ะ ตัวนี้ก็อยู่กับพี่มาได้สามปีแล้ว ตั้งแต่ช่วงแองโกลาแรกๆนุ๊กนุ๊กเราอยู่ด้วยกันมานานแล้วเนอะเดี๋ยวให้เขาไปพักก่อนละกันค่ะ ส่วนหัวข้อในวันนี้นะคะจะเป็น เลี้ยงชินชิล่ายังไงให้ปลอดภัย เดี๋ยววันนี้จะมาเจาะลึกรายละเอียดทุกอย่างของการเลี้ยงเลยนะคะ แล้วก็จะยกตัวอย่างกรงให้ดูเลยทีเดียว จะได้มองเห็นภาพว่าเฮ้ยถ้าเราจะเลี้ยงชินชิล่าเนี่ย มันควรจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง มีของกินอะไรบ้าง แล้วเราเลี้ยงยังไงให้เด็กๆปลอดภัย แล้วก็อยู่กับเราไปได้นานๆนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาชามิ่งกลับเข้าที่วิ่งเล่นของเขาก่อน นี่วันนี้กรงของชามิ่งที่วิ่งเล่นนะคะ ก็ สามชั้นไปเลยจ้า แต่ช่วงกลางวันนะ ชินก็จะไม่ค่อยซนอยู่แล้วเป็นทุนเดิม เขาก็จะเนี่ยค่ะ แฟนเขาก็นอนอยู่ข้างล่างนะคะน่ากรงนี้มันใหญ่เกินไป เดี๋ยวจะมองเห็นภาพได้ไม่ชัด เดี๋ยวพี่ขออนุญาตใช้กรงนี้แล้วกันนะคะ เป็นกรงที่ present ถ้าเราถามว่าเลี้ยงชินชิล่าอย่างไรให้ปลอดภัย สิ่งสำคัญเลยคือเราก็ต้องรู้ก่อนว่าชินชิล่าเขาต้องการอะไรนะคะคำถามหนึ่งที่เจอบ่อยมากเลยก็คือชินชิล่าสามารถเลี้ยงปล่อยได้ไหม หนูเลี้ยงชินชิล่ามาหรือว่าหนูเป็นคนเลี้ยงสัตว์แล้วหนูไม่อยากขังเขาอยู่ในกรง อยากให้เขาอยู่ใน space กว้างๆหรือที่กว้างๆเราสามารถเลี้ยงชินชิล่าแบบนั้นได้ไหม ถ้าคำตอบที่พี่แนะนำจริงๆเลยคือไม่สมควรนะคะ อย่างที่หนึ่งคือหนูอย่าลืมว่าบ้านเราเนี่ยอากาศค่อนข้างร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราเลี้ยงเขาในกรงเนี่ยมันจะควบคุมกิจกรรมแล้วก็ อากาศได้มากกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของอากาศมันก็จะมีคำถามหนึ่งว่าชินชิล่าจำเป็นต้องเลี้ยงแอร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหม อันนี้พี่ขอยกไป อี พี หน้า เพราะว่าจะมาเน้นย้ำเรื่องนี้ให้แบบเจาะลึกเลย เพราะฉะนั้น อี พี นี้ขออนุญาตพูดถึงในมุมของอุปกรณ์อาหารและสิ่งจำเป็น เอ่อ สิ่งจำเป็นของเขาก่อนนะคะ อ่ะงั้นเรามาดูที่กรง ค่ะ กรงที่เราจะมาให้เห็นภาพในวันนี้ พี่ขอแนะนำเป็นกรง อาร์ ห้า นะคะ ของ Fairychin จริงๆแล้วเนี่ยกรงหนูจะใช้ยังไงก็ได้ อันนี้ไม่ได้มีปัญหา เพียงแต่ว่าถ้าอยากให้พี่แนะนำเนี่ย พี่จะแนะนำกรงที่มีลิ้นชัก เพราะอย่างที่หนึ่งคือการทำความสะอาดมันก็จะง่ายกว่าเห็นไหมเราไม่จำเป็นต้องใช้อะไรปูที่พื้นกรงเลยก็ได้ หรือถ้าเราอยากจะใส่เป็นเหมือนแบบแผ่นรองซับของสุนัขก็ได้เช่นกัน อย่างที่สองคือเราไม่จำเป็นต้องมี ขี้เลื่อย คนชอบใช้กันซึ่งมันไม่ดีเลย <laughs> ไม่จำเป็นต้องมีขี้เลื่อย กระดาษอาดหรืออะไรก็แล้วแต่ปูที่พื้นกรงเลย อันนี้มันก็จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าพื้นกรงมีความสำคัญนะคะ เราไม่ควรใช้ขี้เลื่อย หรือว่าก้านปอ เพราะมันจะทำให้เป็นอันตรายสำหรับชินชิล่า ซึ่งมันค่อนข้างอันตรายถึงชีวิตได้เหมือนกัน ถ้าลูกกินเข้าไปแล้วติดคอ มาเดี๋ยวเรามาดูภายในกรงกันว่าในกรงนี้มีอะไรบ้าง อย่างแรกที่ต้องมีนะคะก็คือชินชิล่า ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ อันนี้คือ ตัวจริงนะ ไม่ใช่ตุ๊กตานะ เห็นไหมตัวจริงนะ มาอย่างแรกที่ต้องมีในกรงนะคะ ขอแบ่งเป็นของที่จำเป็นก่อน นอกจากกรง ก็จะมีชามอาหาร นี่นะคะ มีชามอาหาร แล้วก็จะมีขวดน้ำ นี่นะคะ ขวดน้ำ จริงๆหลักๆมีแค่นี้เอง คือกรงขวดน้ำชามอาหาร ถ้าจะเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึงก็คือจะเป็นบ้านนี่ค่ะ พรีเซนเตอร์เรากำลัง พรีเซนเตอร์บ้านอยู่นะคะ ถ้าให้ดีรู้งานคุณจะต้องเข้าไปอยู่ในโถนะ <laughs> แต่ว่าน่าจะฟังไม่รู้เรื่องนะก็คือโถอย่างนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นโถนอนด้วย เป็นโถอาบทรายด้วยนะคะ เนี่ยจริงๆหลักๆของชินชิล่ามีแค่นี้เอง โดยกรงที่เราเริ่มเลี้ยงอาจจะเลี้ยงเป็นกรงหนึ่งชั้น หรือว่าเป็นกรงสองชั้นก็ได้ แต่แนะนำช่วงแรกๆของการเลี้ยงจะแนะนำให้เลี้ยงเป็นกรงชั้นเดียวต่อชั้นเดียวก่อน ซึ่งกรงของพี่อะค่ะ ข้อดีก็คือเราสามารถปรับเป็นหนึ่งชั้นก็ได้ สองชั้นก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้อง โอ้เหมือนจะรู้เรื่องเว้ย ทำงานเป็นนะคะ ขอสคริปต์กลับมาโถเหมือนเดิมก่อนเพราะเขาทำงานแล้ว โถก็คือจะเป็นหลายอย่างนะ แล้วแต่เราก็ได้ จะเป็นโถรูปขอนไม้ เป็นโถมีหลายรูปแบบมากค่ะนะ ตอนนี้ก็ใช้แบบไหนก็ได้ แต่เป็นเซรามิกจะดีที่สุด ของในกรงชินชิล่าไม่ควรจะมีที่เป็นพลาสติกนะคะ หรือว่าเป็นอะคริลิกที่ติดในกรงในระยะยาว เพราะว่าชินชิล่าเป็นสัตว์ฟันแทะ เพราะฉะนั้นการแทะของพวกนี้เข้าไปอาจจะเป็นอันตรายต่อระบบลำไส้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอื่นๆในกรงกันที่จะมีได้ก็พวกของเล่นต่างๆนะคะ อย่างเช่นพวกไม้กระโดด อันนี้จะเป็นอะไรที่เห็นชัดมากที่สุด ไม้กระโดดก็แล้วแต่ดีไซน์ของเราในการจัดแต่งกรงเลย เดี๋ยวตอนท้ายของคลิป เดี๋ยวพี่จะ plan ให้ดูคร่าวๆว่าไม้กระโดดบ้านไม้ชั้นปีนมีอะไรบ้างนะคะ แต่อันเนี้ยก็คือมีหลากหลายมากมายเลยให้เราเลือกแต่งกัน อย่างที่สองที่ชินชิล่าชอบเล่นอีกแบบนึง แต่อันเนี้ยต้องลองดูก่อนแต่ละตัวอาจจะชอบไม่เหมือนกันก็คือเขาจะเรียกว่า hammock นะคะ หรือว่าเปลพวกเปลต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นของเล่นของชินชิล่าเหมือนกันที่เราสามารถติดไว้ในกรงได้ พวกนี้จะเป็นอุปกรณ์เพิ่มเติมในกรงนะคะสำหรับชินชิล่าเล่น ง่ายๆก็คืออารมณ์เหมือนเราแต่งบ้านตุ๊กตาเลย เราชอบแบบไหน อยากให้ลูกกระโดดเล่นแบบไหนเราก็สามารถจัดแต่งได้ค่ะ เดี๋ยวมาปิดที่อันสุดท้าย อันนี้คือจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะคะ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราติดที่ผู้ผิดที่เอ่อถ้าเราใช้กรงที่เป็น ถาดมีลิ้นชักอยู่แล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีห้องน้ำก็ได้ แต่การมีห้องน้ำจะช่วยได้อย่างหนึ่งก็คือทำให้การทำความสะอาดง่ายขึ้น แล้วก็เรื่องกลิ่นก็จะลดลง รวมถึงการที่เขาไปฉี่ในสถานที่ต่างๆ บนชั้นไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะน้อยลง เพียงแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นตัวโชว์นะคะ แล้วพี่ก็จะสลับชินชิล่ามาตลอดเวลา เพราะฉะนั้นชินที่นี่อาจจะไม่ได้เข้าห้องน้ำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีเปิดตรงอื่นๆบ้าง แต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงเป็นกรงของเขาส่วนใหญ่เขาก็จะเข้าห้องน้ำเป็นค่ะ อันนี้ก็คือโดยรวมทั้งหมดของกรงนะคะ เดี๋ยวจะถ่าย เมื่อกี้เราก็ได้เห็นตัวอย่างการจัดกรงไปแล้วนะคะ คิดว่าน่าจะเห็นภาพที่ค่อนข้างชัดเจนพอสมควร แต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้ของเล่นมันมีเยอะแบบมากจนไม่รู้จะแบบมากยังไง ไม่เหมือนสมัยที่พี่เลี้ยงย้อนกลับไปเมื่อแบบยี่สิบกว่าปีที่แล้วที่พี่จะต้องไปเดินแบบตามร้านขายอุปกรณ์ต้นไม้อะ แล้วก็หาซื้อบ้านที่เป็นกระเบื้องดินเผางกหงอยงกหงอยมาแบบว่ามาลองเองนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาแพลนกว้างๆให้ดูว่าอุปกรณ์การเลี้ยงตอนนี้ที่มีสำหรับชินชิล่ามีอะไรประมาณไหนบ้าง ซึ่งพี่มั่นใจว่าที่พี่มีเนี่ยน่าจะเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ก็ไล่มาตั้งแต่ชามอาหารก่อนเลย ซึ่งเดี๋ยวนี้มีหลากหลายมากจริงๆ แล้วก็อย่างอันเนี้ยที่พี่ทำกันเองก็คือเป็นชามอาหารของชินชิล่าเลย เห็นไหมทิโมธีกลาสนะคะ แล้วก็มีรูปชินชิล่ากินอัลมอนด์เกาะอยู่ด้วย Feed me feed me นะคะ น้องบอกอย่าลืมให้อาหารฉันด้วยนะคะ ข้างบนก็จะเป็นห้องน้ำที่มีค่อนข้างหลากหลายมากเลยแล้วแต่ขนาดของกรงแล้วก็ความชอบของเจ้าของ ถัดขึ้นไปก็จะเป็นพวกนี้จะเป็นเหมือนชิงช้านะคะเนี่ยค่ะไว้ให้เขาห้อยเล่นในกรง ก็ใช้ได้เหมือนกัน ขึ้นไปด้านบนจะเป็นโถเซรามิกนะคะ ที่เมื่อกี้เราคุยกัน มีเยอะมากจริงๆ ตอนนี้ไล่ไปทั้งแถบนี่คือแบบเซรามิกทั้งหมดเลย ก็อยู่ที่ว่าเราชอบยังไงประมาณไหนนะคะ ถัดลงมาข้างล่างหน่อยหนึ่งก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ที่เป็นชั้นไม้กระโดด ซึ่งอันเนี้ยก็คือน้องๆสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการในการประกอบกรงเลย ว่าอยากได้ประมาณไหนบ้าง ไม่ว่าจะเป็นชั้นที่เป็นชั้นเดียวๆ ชั้นแบบเป็นขั้นบันไดทุกอย่างตอนนี้คือมีครบเกือบหมดเลยค่ะ อยู่ที่จินตนาการในการจัดแต่งกรงของเราเลย แต่บางครั้งก็จะมีน้องๆทักมาเหมือนกันว่าแบบเอ้ยพี่ลี่หนูมีงบประมาณเท่านี้ พี่ลี่ช่วยแต่งกรงให้หน่อยได้ไหม ชอบโทนสีอะไรอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีแบบนั้นเหมือนกัน ซึ่งก็ทำให้ได้ไม่มีปัญหา เพราะว่าเข้าใจว่าตอนนี้ของมันเยอะจนจนก็เรียกได้ว่าละลานตาพอสมควรนะคะ มันแบบเยอะมากๆจริงๆ ซึ่งการที่เราใช้ไม้เป็นส่วนประกอบในกรงอะค่ะ จะค่อนข้างปลอดภัยสำหรับชินชิล่าที่สุด ไม่แนะนำที่เป็นพลาสติกนะคะ หรือว่าพวกอะคริลิกต่างๆที่อยู่ในกรง ยกตัวอย่างอย่างของพี่เนี่ยจริงๆพี่ก็มีนะอะคริลิกอย่างเช่นอันเนี้ย สินค้าใหม่ล่าสุดเลยก็คือเป็นกล่องอาบทรายที่เนี่ยค่ะ ตรงกระจกด้านนี้เป็นอะคริลิกให้ชินเปิดเข้าเปิดออก พี่ก็จะไม่แนะนำให้เอาแบบนี้ไว้ในกรง ก็คือเราให้ลูกอาบทรายเสร็จ แล้วก็เอาไว้นอกกรงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นชินชิล่าจริงๆเราไม่ควรใช้อะไรที่สามารถกัดแทะและเป็นอันตรายได้ หนึ่งในนั้นก็คือพลาสติกค่ะ แล้วก็อะคริลิก ส่วนอย่างที่สองที่ค่อนข้างได้รับความนิยมเหมือนกันในประเทศไทยนะคะ ก็จะเป็นพวกที่มันเป็นอลูมิเนียม สแตนเลสต่างๆ พวกนี้คือมันจะช่วยเรื่องของความเย็นด้วย อย่างที่เราทราบกันดีว่าบ้านเราอากาศมันร้อนเนาะ การที่เรามีแผ่นทำความเย็นแบบนี้ให้ลูกนอนเล่นในกรง ก็จะช่วยเขาเรื่องความเย็นได้เหมือนกันค่ะ ปิดท้ายด้วยไม้อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นลักษณะที่เป็นไม้แอปเปิลแบบนี้เด็กๆก็ชอบ คือเราจะทราบกันอยู่แล้วว่าชินชิล่าค่อนข้างชอบแทะไม้แอปเปิลมาก เพราะฉะนั้นชั้นปีนอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นคุณสมบัติที่เป็นไม้แอปเปิลแบบนี้ค่ะ เด็กๆก็จะชอบเหมือนกัน เพียงแต่ว่าพี่ก็จะไม่แนะนำให้ใส่ไม้แอปเปิลแบบในกรงทั้งหมดเพียวๆนะ เพราะไม้แอปเปิลสีมันจะเข้มถูกไหมมันก็ทำให้กรงเราดูแบบ mood and tone ครึมๆหน่อยๆ แต่อย่างที่สองคือลูกจะแทะมากกว่าไม้สน เพราะฉะนั้นคือคุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มเร็วมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาปิดท้ายเรื่องของไม้ด้วยอันนี้ มีคำเตือนนิดนึงค่ะสำหรับชินชิล่านะคะ เราทราบกันดีอยู่แล้วว่า เขาเป็นปลวกที่ขนนิ่มที่สุดในโลก อันนี้คือพี่ตั้งฉายาให้ลูกเองนะ เพราะฉะนั้นก็คือว่าเวลาที่เราใช้อุปกรณ์ในกรงอย่างที่เรารู้ว่าเขาเป็นสัตว์ที่กัดแทะถูกไหม อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันก็คือในเรื่องของพลาสติกแล้วก็อะคริลิก ไม่สมควรใส่ไว้ในกรงชินชิล่าในระยะยาวๆ คือถ่ายรูปเล่นนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าให้ใส่เป็นเหมือนเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งที่ติดในกรงเลย อันเนี้ยคือไม่แนะนำ แล้วก็ต้องใช้คำว่า ไม่ว่าจะติดอยู่ตรงไหนของกรงเนี่ยชินชิล่าเขาแทะค่อนข้างแบบแน่นอนอยู่แล้วนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือไม้ ไม้ในประเทศไทยอะค่ะ หรือในทั่วโลกก็แล้วแต่จริงๆแล้วมันมีการต่อยึดหรือว่าการจอยติดกันในหลากหลายรูปแบบ ที่ปลอดภัยที่สุดจริงๆ มันควรจะใช้เป็นลิ่มไม้นะคะ เดี๋ยวพี่ให้ดูยกตัวอย่างแบบนี้ อ่ะอย่างของ Fairychin ทั้งหมดอะค่ะ ทุกอย่างจะเป็นลิ่มไม้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าลูกจะแทะแบบไหนก็แล้วแต่จะค่อนข้างปลอดภัยเนี่ย เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าเนี่ยค่ะ เป็นลิ่มไม้ต่อกัน ไม่มีการใช้ตะปูหรือการใช้รีเวท เพราะฉะนั้นคือเวลาลูกแทะไปก็จะไม่เป็นอันตราย มายกตัวอย่างของอันนี้ค่ะ อันนี้จริงๆแล้วเป็นของที่น้องเขาสั่งมาเราก็ผิด ซึ่งพี่จะไม่ขายเลย เนี่ยแงะให้ดูหนูเห็นไหม ตะปูรีเวท ซึ่งไม้หลายๆยี่ห้อที่เขาเคลมว่าสามารถใช้ได้ จริงๆมันใช้ไม่ได้นะถามว่าเพราะอะไร
No.
ชินชิล่า ร้อยเอา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่แทะ เพราะฉะนั้นคือเราไม่สามารถบอกได้หรอกว่าเฮ้ยลูกเราไม่แทะ อย่างที่หนึ่งก็คือเราไม่ได้อยู่กับลูก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราไม่ได้เล่นกับเขา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในขณะเดียวกันคือของเล่นอันเนี้ยมันเป็นของเล่นที่เขาเล่นเราไม่ได้เล่นด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันมีความเสี่ยงต่างๆแบบนี้ค่ะ แล้วมันมีของที่สามารถใช้ได้ดีกว่าทดแทนได้มากกว่าจริงๆเราควรจะเปลี่ยน ถามว่าการมีตะปูหรือรีเวทแบบนี้ มันเป็นอันตรายอย่างไร หนึ่งเลยนะคะ เห็นได้ชัดมาก เขาเป็นสัตว์ฟันแทะถูกไหม ถ้าเขาแทะไปแล้วเจอตะปู แล้วทำให้แผลในแทะ เอ่อ ทำให้เขามีแผลในช่องปาก ปัญหาอันนี้เป็นปัญหาที่ค่อนข้างหนักรุนแรง ทำให้เสียชีวิตได้เลย ถามว่าเฮ้ยอันตรายขนาดนั้นเลยเหรอ อันตรายมากค่ะ หนูคิดสภาพของเราสิ จริงๆแล้วร่างกายของมนุษย์หรือร่างกายของสัตว์เนี่ย สิ่งที่สกปรกที่สุดคือช่องปากถามว่าเพราะอะไร เพราะมันมีน้ำลาย มันมีแบคทีเรีย มันมีต่างๆอยู่ตลอดเวลา แล้วมันก็เป็นสถานที่ที่เปียกชื้นอยู่ตลอดเวลา นั่นมันทำให้เกิดการหมักหมมได้ง่ายๆ นั่นก็คือถ้าเกิดว่าเรามีแผลในช่องปากอะค่ะ แล้วเราปวดอักเสบกินไม่ได้ มันก็จะทำให้ระบบอื่นๆในร่างกายผิดปกติละ ซึ่งเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นเหมือนกัน บอกได้เลยพี่เนี่ยแหละเคยเกิดขึ้นเหมือนกัน ณ ช่วงแรกๆของการที่เราเริ่มเลี้ยงอะค่ะ มันยังไม่มีอุปกรณ์อะไรมากมายเนาะ เมื่อก่อนพี่ก็จะซื้อเป็นเหมือนแบบบ้านนก อืม ประมาณนั้น แล้วก็ให้ลูกแทะ แต่ตอนนั้นคือโชคดีที่เราเห็นเร็วนะคะ ลูกก็มีแผลในช่องปากนิดนึง แล้วก็ไปหาคุณหมอ แล้วตอนนั้นก็คือต้อง feed critical care นานพอสมควรกว่าแผลในช่องปากจะหาย ซึ่งปัจจุบันนี้การรักษามันน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ทันสมัยมากขึ้น แต่มันดีกว่าไหม ถ้าเกิดว่าเราจะให้ลูกเราปลอดภัยแล้วไม่มีความเสี่ยง เพราะการซื้อบ้าน ไม้หนึ่งหลังต้นทุนมันอาจจะ สี่ร้อยห้าร้อย บาท แต่การรักษาเนี่ยมันเป็นหลักพันเลยนะ เพราะฉะนั้นคือเราซื้อที่มันปลอดภัยดีกว่าค่ะ เนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งของอันตราย ส่วนอันตรายอื่นๆก็อย่างเช่น แผลต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเท้าไปโดนมือไปโดนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกิดการทิ่มหรือว่าเลือดไหล เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอันตรายสำหรับชินชิล่าได้เหมือนกัน นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วการที่เราเลือกของเป็นของแต่งบ้านให้กับลูกอะค่ะ ยังไงก็แล้วแต่ควรจะเลือกให้มันปลอดภัยสูงที่สุด มันจะทำให้เราไม่ต้องพะวง แล้วก็ ไม่ต้องเฝ้าระวัง คือพูดง่ายคือไม่ต้องแพนิคเยอะเท่านั้นเอง มาเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกแต่งจบไปละ ต่อไปสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆถามกันเหมือนกันก็คือเรื่องของขนม อันนี้พี่ข้ามช็อตการกินที่เป็นอาหารแล้วก็หญ้าไปเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นอะไรที่ทุกๆท่านทราบอยู่แล้ว แต่ถ้าให้ลง detail หน่อยนึงก็คืออาหารของชินชิล่าจริงๆมีแค่หญ้าแห้งกับอาหารเม็ด หญ้าแห้งก็จะเป็นหญ้าของอัลฟาฟา ทิโมธี ออชาร์ด โบตานิคอล อะไรพวกนี้ทั่วไป ส่วนอาหารเม็ดก็คือจะเป็นอาหารเม็ดสำหรับชินชิล่า เน้นย้ำนะคะว่าสำหรับชินชิล่า อาหารเม็ดกระต่ายทานไม่ได้นะคะ เพราะว่าคุณค่าทางอาหารไม่เหมือนกันนะ อันนี้คือเน้นย้ำไว้เลยว่าชินชิล่าควรจะกินอาหารชินชิล่านะคะ เราปิดท้ายวันนี้นะคะด้วยขนมต่างๆละกัน คือมันเป็นคำถามเยอะมากจริงๆนะว่าชินชิล่าทานขนมอะไรได้บ้าง ซึ่งจริงแล้วพี่ก็ต้องบอกว่าจริงๆนะมันไม่ได้มีความสำคัญ แต่เข้าใจค่ะมันเป็นความสุขที่เรามีให้กันระหว่างเจ้าของกับชินชิล่า
No.
ขนมหลักๆของพี่นะคะจะแบ่งออกเป็นสามอย่าง สามอย่างเลยนะในมุมกว้างๆหนึ่งก็คือพวกธัญพืชต่างๆ มันก็รวมตั้งแต่ธัญพืชแบบนี้หรือแม้แต่กระทั่งแอลมอนด์นะคะ อย่างที่สองก็คือพวกผลไม้ตระกูลผลไม้ ที่ยกตัวอย่างให้ดูอันนี้ก็จะเป็นโกจิเบอร์รี่นะคะ โกจิอบแห้ง แต่จริงๆมันก็มีแอปเปิลสตรอเบอรี่มะละกอเยอะมากเลย อย่างที่สามก็คือเป็นพวกผลิตภัณฑ์จากหญ้าไม่ว่าจะแปรรูปเป็นแบบไหนก็แล้วแต่ อย่างอันนี้ให้ดูก็คือเป็นโมบายนะคะ หรือจะเป็นแบบคุกกี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นผลิตภัณฑ์จากหญ้าก็ได้เหมือนกัน พี่แบ่งเป็นสามกลุ่มด้วยเหตุผลที่ว่าเราจะได้ทราบว่าลูกเรากินกลุ่มไหนได้เยอะที่สุด ถ้าเริ่มจากเยอะที่สุดมันก็คือเป็นพวกผลิตภัณฑ์จากหญ้านะคะไม่ว่าจะเป็นคุกกี้หรือว่าโมบายต่างๆที่มีหญ้าเป็นส่วนประกอบ แต่เราก็ต้องเลือกหน่อยนะ เพราะว่าคุกกี้ถ้าเกิดทำในไทยบางครั้งใส่พวกกล้วยหรืออะไรพวกนี้เยอะ หรือแม้แต่กระทั่งอบไม่ได้แห้งสนิทก็อาจจะเป็นอันตรายเหมือนกัน อย่างที่สองก็คือพวกธัญพืชต่างๆ อันนี้ทานได้รองลงมาจากพวกหญ้าอัดแท่งค่ะ วิธีการก็คือถ้าเวลาเราให้ธัญพืช สมมุติวันนี้เราให้ธัญพืชแล้วเนี่ยเราไม่ควรให้ธัญพืช เยอะๆพร้อมๆกันในวันเดียวกัน ก็คือต้องสลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ อย่างที่สามก็คือเป็นพวกผลไม้ต่างๆ ผลไม้เนี่ยอันนี้ให้ได้น้อยที่สุดต้องใช้คำนี้ดีกว่า โดยลูกแต่ละคนก็กินได้ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อขนมให้ลูกๆอะค่ะ เราไม่ควรจะซื้อมาในปริมาณเยอะๆนะ หนูควรจะซื้อมาลองก่อนสักอย่างละชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ลองให้ลูกทานดูว่าเขาโอเคกับแบบไหนมากที่สุด เพราะอย่างผลไม้อบแห้งยกตัวอย่างที่เด็กๆชอบมากสุดก็คือลูกเกด ลูกเกดเนี่ยชินชิล่าบางตัวทานได้แค่อาทิตย์เอ่อทานได้แค่วันละหนึ่งเม็ด บางตัวเนี่ยหูสามสี่เม็ดยังไม่เป็นอะไรเลย เพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อขนมให้ลูกอะค่ะ ควรจะลองให้ลูกทีละนิด อันนี้จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีแล้วก็ปลอดภัยที่สุดนะคะ แต่ถ้าเกิดช่วงหน้าฝนแบบนี้เวลาให้ขนมอะไรก็คอยสังเกตอึลูกหน่อยนึงค่ะ เพราะว่าจริงๆการให้ขนมเนี่ยมันไม่ได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึงมันเป็นความเข้าใจผิดมากว่าลูกจะอ้วนจากขนม ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ อาหารหลักคือสิ่งที่ดีที่สุด ขนมเป็นอะไรที่เราเสริมให้เขาเท่านั้นเองค่ะ คลิปวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นสาระได้ดีค่อนข้างมากในมุมของการเลี้ยงทั้งหมดนะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้พี่ว่าน่าจะเห็นคร่าวๆแล้วล่ะว่าในการเลี้ยงชินชิล่าเนี่ยเราควรจะต้องทำยังไง ควรจะต้องเตรียมอะไรบ้าง แล้วสิ่งที่เขาใช้ได้มีอะไรบ้าง แล้วอะไรที่มันเป็นอันตรายบ้างนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับชินชิล่าแล้วก็เจ้าของได้ดีทีเดียว เดี๋ยวคลิปหน้าค่ะ พี่จะมาลงรายละเอียด detail ลงไปลึกกว่านี้ในเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังในการเลี้ยงชินชิล่าแล้วเป็นคำถามท็อปฮิตมากๆมากๆจริงๆ เอาเป็นว่าวันนี้เราปิดคลิปวันนี้ก่อนละกันนะคะ และเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ ขออนุญาตไม่เอาเจ้าชามิ่งออกมานะ หลับไปแล้ว นอนนอนนอนตัวแข็ง ยืนตัวแข็งอยู่ข้างในกรงไปแล้วค่ะ งั้นเราปิดคลิปด้วยเจ้าชามิ่งละกันเนาะ แต่ขอไม่อุ้มเขาออกมานะคะ เปิดเบาๆ โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ไปแล้วนะ ไปด้วยเจ้าชามิ่งนอนกับแฟนเขา ผู้ชายก็จะต้องเสียสละแบบนี้แหละ เป็นเรื่องปกตินะ บ๊ายบายค่ะ